ช่างโทรศัพท์เป็นอะไรไม่รู้ก็คือโทรไปปลายสายไม่ได้ยินเสียงเลยอะดูให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวตรวจเช็คให้นะครับผมแล้วในส่วนของ body กับหน้าจอล่ะให้เปลี่ยนไปด้วยเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ ทำอย่างเดียวจะเอาตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ช่างทำได้ไหมอะ
ได้ครับผมช่างแม็กดูแลให้ครับ
ตัวนี้นะครับผมหลังจากที่เราตรวจเช็คแล้วนะครับผมเราตรวจพบว่า ไมค์ของลูกค้าเสียนะครับผมเราเลยต้องทำการเปลี่ยนไมค์นะไมค์เสียเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแพยกเส้นนะครับเปลี่ยนเฉพาะไมค์ก็พอนะครับผม และนี่นะครับผมคือลักษณะกราฟก่อนที่เราจะเปลี่ยนไมค์นะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนไมค์นะครับผมกราฟเสียงนะครับก็จะกลับมาอยู่ที่ เต็มหลอดนะครับใช้คำว่าเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ประกอบเครื่องแล้วก็ส่งงานลูกค้ากันดีกว่า
โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับลองตรวจเช็คดูนะครับ
โอเค
พี่ยังไม่ได้จ่ายเงินครับ
สำหรับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ